ส่วนทางด้านกำลังพลจากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคยาสามัญประจำบ้านรวมไปถึงหน้ากากอนามัยแบบผ้าไปมอบให้กับประชาชนผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงซึ่งต่างได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะไปมอบให้ที่บ้านโนนม่วงตำบลศิลาและชุมชนสามเหลี่ยมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเป็นไปตามโครงการ Army delivery เพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกถึงแม้ว่าสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวในประเทศไทยจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 จะยังคงนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นลงพื้นที่ไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างนี้อยู่นะคะพร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ในรูปแบบ New Normal หรือว่าชีวิตวิถีใหม่จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ